คือใจผมมันไปแล้วครับ ผมพูดแล้วผมผมนักเลงพอ
ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากการแบ่งแยกศัตรูดีนะ ดีตรงไหนทราบไหมฮะมันเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้หลังจากการอภิปรายไม่วางใจมันไม่เกิดก่อนอภิปรายไม่วางใจ ตอนแรกก็มีรายงานว่าธรรมนัสบอกฟรีโหวตนะฮะ ในขณะที่ตัวเองกุมอำนาจต่อมาบิ๊กป้อมกระชับอำนาจ นะครับ ก็เลยส่งผลทำให้การอภิปรายไม่วางใจรัฐบาลทั้งคณะผ่านพ้นมาได้ นะครับที่ผ่านมานี่คือบทเรียนทางการเมืองนะ ทัพเรือของโจโฉเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนไว้เนี่ยถูกเผา ในการ เผาทัพเรือโจโฉ นะครับโดยขงเว่งบางแผนเผานี่ก็ใช้หลักกลยุทธ์แบ่งแยกศัตรู ให้เกิดคางแคงใจขัดแย้งกันเองเนี่ยเห็นเลยในภาคปฏิบัติการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของธรรมนัสลาออก การลาออกของธรรมนัสถูกตั้งคำถามมากมายฮะตกลงมันจะไปยังไงต่อไปวะเนี่ย นะครับ ไม่ต่อไปก็คือว่ารัฐบาลมันจะไปยังไงไหวหรือเปล่า นะครับสถานการณ์ของรัฐบาลจะเป็นยังไง เราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเรามาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์นะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป
เขาลาออกหรือเขาปลดคะ
ฮะ
เขาลาออกเองหรือหรือท่านนายกปลดเขาคะ
ก็เขาลาออก
ก็คือเขา
ทีละคนค่ะ
เอาละพอไงเขาก็ไม่อยู่แล้วล่ะคุณจะมายังไงจะไปยังไงผมไม่ตอบแล้วนะ
ท่านนายกคะมองว่า
อ่ะ ก็ของผมทำของผมไง
คือเขามาลาออกกับท่านนายกก่อนใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ท่านนายกทราบมาก่อนใช่ไหมคะ
ผมไม่ใจใครที่เนี่ยเพราะอยู่ที่ผม
มีเหตุผลที่เป็น
เหตุก็เหตุผลผมก็เหตุผลผมดิ เออ
ที่ว่าทำงานไม่ได้ได้
ขอให้ผมไม่เอาละเป็นเรื่องของผม
ตามต้องการ
ก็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 ดูเอาละกัน
มันเป็นผลพวงจากการอภิปรายหรือเปล่าคะที่มีการ
ก็ได้
มีกระแสข่าวว่าพี่นัทเคยอยากจะทำการเมืองในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ อันนี้มันอันนี้สอดคล้องกันไหมคะ
อาจจะเป็นอีสานล้านนาก็ได้ไม่แน่ โอเคนะพี่น้องนะ
แนวโน้มเรื่องของความชัดเจนเรื่องทำพรรคที่จะใช้เวลานานไหมคะพี่
แล้วผมเตรียมไว้หมดแล้วครับ
อืม เร็วๆนี้เราจะได้เห็นโฉมหน้าของพรรคที่พี่เขาจะเราเลย
ก็ ก็ ไม่ได้ฮะ
อย่างน้อยเบื้องต้นน่าจะสักกี่คนนะที่ไปร่วมแรงร่วมใจกันสร้างพรรคใหม่อะไรใหม่นะ
โอเคนะ ก็แล้วแต่ผมผมจะไม่ได้คุยพี่น้องผมนะไม่ได้ตัดผมตัดสินใจผมไม่ได้คุยใครนะ
แบบนี้พรรคพลังประชารัฐจะไม่แตกเลยเหรอคะในการเลือกตั้งครั้งต่อไป เพราะว่าถ้าเกิดดูแล้วเสียงที่สนับสนุนท่านร้อยเอกธรรมนัสก็ค่อนข้างเยอะ
ก็ไม่แน่ครับไม่แน่
ไม่แน่นี่หมายถึงอะไรคะ
ก็ คือใจผมมันไปแล้วครับ ผมพูดแล้วผมผมนักเลงพอ ทำอะไรเรารับผิดชอบ อยู่อยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้ใจมันอยู่ถ้าใจมันไม่อยู่แล้วมันก็ไม่เอา ใครมาบังคับผมก็ไม่ได้ โอเคไหมครับ
ติดตามพรรคนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในเชิงการวิเคราะห์นะครับสิ่งที่เห็นก็คงเห็นชัดเจน นะครับว่าตอนนี้มี นฤมลก็พ้นจากรัฐมนตรีแรงงาน นะครับนอกจากธรรมนัสแล้วนะครับก็ยังมีนฤมลรัฐมนตรีแรงงานด้วย ที่จะพ้นออกจาก รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับตอนนี้โอกาสที่ ธรรมนัส จะแตกออกไป นะครับไปตั้งพรรคใหม่มีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้เพราะตามสื่อที่เห็น ตอนนี้นะครับคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา ธรรมนัสบอกว่ามีความเป็นไปได้ใจไม่อยู่แล้วนะอยากจะไปแล้วนะนั่นหมายความว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจนนะครับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น มาจากหลักการแบ่งแยกศัตรู นะครับของโทนี่ จนทำให้เกิดความขัดแย้งกันภายในกระแสข่าวในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่มีการไปพูดนะครับภายในพรรคพลังประชารัฐ ไปพูดกล่าวหานะครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา นะครับซึ่งทั้งสามท่านสามปอเนี่ยยืนยันว่า จะอยู่ร่วมกัน นะครับไม่มีทางที่แยกจากกันถึงแม้ว่าใครคนใดคนหนึ่งออกนะเขาก็จะไปทั้งหมด นะครับจากเหตุจากปัจจัยตรงนั้นพอผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกระชับอำนาจเรียบร้อย โหวตผ่านเรียบร้อยจึงเป็นที่มาของการลาออกของนฤมลนะครับการลาออกของธรรมนัส นั่นหมายความว่าสิ่งที่ตามมานะครับที่เชิงปรากฏการณ์แล้วก็มาวิเคราะห์มันต้องเกิดการปรับรัฐมนตรีแน่นอน ดีไหมจริงๆแล้วมันยังไม่ควรปรับนะ แต่ตอนนี้มันเห็นถึงความร้าวของพรรคพลังประชารัฐ นะครับที่กำลังเกิดขึ้นรัฐมนตรีต่างๆในการประชุมครั้งที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าแตกกันเองโน่นนี่นั่นนะครับไม่กล้าสบหน้ากันวิดีโอคอลก็ดูหน้ากันไม่ติด นะครับหลักเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะหลักการแบ่งแยกศัตรูไง แล้วก็ใช้กับการต่อต้านข่าวกรองที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้เขามุ่งไปที่ธรรมนัส ระยะแรกเนี่ย ก็มีข่าวลวงเกิดขึ้นมากเต้มงคลกิจก็ยืนยัน ว่าจะมีการปลดพลเอกทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ร้อยเอกธรรมนัสก็มีโอกาสจะไปทำการจัดตั้งพรรคการเมืองของตนเองขึ้นมา นะครับเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นจากกลยุทธ์ทางการเมือง เกมนี้จบหรือยังยังไม่จบนะฮะหุ้นส่วนยังไม่จบนะเดี๋ยว พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ต้องกระชับอำนาจ ตามระเบียบปรับรัฐมนตรีใหม่จะปรับช้าปรับไว มันต้องผ่านเรื่องของการลงมติ นะครับในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปก่อน นะครับตอนนี้สิ่งที่เราเห็นเรื่องของการเลือกตั้งนะครับท้องถิ่น สิ่งที่ตามมาคือพรรคการเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลล่าสุดก่อนหน้านี้ธรรมนัสก็ประกาศ บอกว่าจะส่งคนลงสมัครเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น แต่เหตุการณ์ที่ไปใช้คำพูดวาจาภาษา ต่อบิ๊กป๊อกที่ หมายถึงว่าทำหน้าที่รัฐมนตรี นะบอกว่าจะไปปลดบิ๊กป๊อกบิ๊กป๊อกเป็นจะเอาโควต้าคงโควต้าคืนนั่นแล้วแต่ มันคนละชั้นไงมันคนละชั้นแล้วก็ธรรมนัสก็รุ่นน้อง ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการแตกร้าวขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้จับตามองนะมันยังไม่จบหรอก นะครับเขาคงจะต้องมีการปรับรัฐมนตรีแล้วตอนแรกก็ดึงดึงดึงเขาดึงไม่ได้ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากการแบ่งแยกศัตรูดีนะ ดีตรงไหนทราบไหมฮะมันเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้หลังจากการอภิปรายไม่วางใจมันไม่เกิดก่อนอภิปรายไม่วางใจ ตอนแรกก็มีรายงานว่าธรรมนัสบอกฟรีโหวตนะฮะ ในขณะที่ตัวเองกุมอำนาจต่อมาบิ๊กป้อมกระชับอำนาจ นะครับ ก็เลยส่งผลทำให้การอภิปรายไม่วางใจรัฐบาลทั้งคณะผ่านพ้นมาได้ นะครับที่ผ่านมานี่คือบทเรียนทางการเมืองนะ ทัพเรือของโจโฉเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนไว้เนี่ยถูกเผา ในการ เผาทัพเรือโจโฉ นะครับโดยขงเว่งบางแผนเผานี่ก็ใช้หลักกลยุทธ์แบ่งแยกศัตรู ให้เกิดคางแคงใจขัดแย้งกันเองเนี่ยเห็นเลยในภาคปฏิบัติการเราเห็นเลย จากนี้ไปจะหนักขึ้นไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองและภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นและจะหนักขึ้นเรื่อยๆจะหนักขึ้นกว่านี้ไหมหนักขึ้นกว่านี้แน่นอนกี่เท่า ห้าของเดิมหลังจากยี่สิบ คราวนี้ก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมอีกห้าเท่ารวมแล้วเป็นสิบเท่าเลยทีเดียว นั่นหมายความไม่ต้องแปลกใจฮะทั้งภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งนะทั้งหมด จะเกิดขึ้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กำลังระส่ำระสายไหมระส่ำระสายแต่กระชับอำนาจได้ไหมกระชับอำนาจได้นะครับจบหรือยังยังไม่จบยังมีเกมต่อเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งถ้าผ่านเป็นบัตรสองใบพลังประชารัฐก็มีโอกาสแพ้สูงนะครับพรรคเล็กก็ศูนย์พัน นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของนิรโทษกรรมตอนนี้ก็จับถอยไปแล้วเรื่องบุคลากรทางการแพทย์เรื่องเงินกู้หนึ่งล้านล้าน นะครับตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการปรับรัฐมนตรีแต่ก็ต้องนิ่งๆใจเย็นอย่าไปใจร้อนนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เห็นว่าการแตกร้าวและกลยุทธ์ของโทนี่ ประสบความสำเร็จพอสมควรเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นฝีมือของเขานะไม่ธรรมดานะใช้หลักการต่อต้านข่าวกรองจนธรรมนัสเกิดความแตกแยกบิ๊กป้อม ประวิตรประยุทธ์อนุพงศ์เกิดความไม่ไว้วางใจจนแตกกันเองภายในหลักนี้เรียกว่าการแบ่งแยกศัตรูนะครับ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมจิตวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา